โอ้โห
ปล่อย
ไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบ ไอ้เจ๊
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ นี่กับฮีโร่ Flintbeastwood นะผมหรือฟินโง่ๆนั่นเองนะโอ้โหมันไม่ตายมันได้กด regen ด้วย โอเควันนี้ฟินมาเล่นสายซูมนะเห็นมีคนขอมานะว่าฟินสายซูมหน่อยเพ่ ก็จัดให้ครับ แต่วันนี้ผมมาโซโล่นะมันมาคนเดียวนะ
โอเค
สายซูมมันก็เป็นเจาะเวทกระทาฟ้าอะไรทำนองเนี้ย มาดิ กี้เกือบฆ่าได้ ผมคงฆ่าเขาไม่ได้ ได้แค่แบบเออ ยิงยิงกดเข่าแค่นั้นแหละ รอดูรูน นี่เกมนี้ตัวล้วงก็ <laughs> ค่อนข้างเยอะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
มามาเดมมา
ให้ไว มาแคมบนเลย ฟินมาบนฟิน
ได้แล้ววะ เพื่อนสั่งก็ต้องไปไม่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเขาด่าเราอีก
เต็บตันได้ตัน
กลับ
มาแก๊งทางกูหน่อยดิเวลไม่ได้
กูต้องไปทุกที่เลยใช่ไหมนะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ดันไปล่างนะเพื่อน
ไม่มาช่วยหน่อยวะกูบอกว่าแก๊งเอ้ยกูเวลไม่ได้
วาร์ปไม่มีเพิ่งวาร์ปเพิ่งวาร์ปมากลาง เดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยววิ่งไปใจเย็นหน่อยดิ ก็ถอยถอยหน่อยดิมันไปอ่ะ
ตีนมาเพียบมันไม่ได้เวล
รู้สึกเขาจะไม่พอใจผมหวานเพื่อน กลับมากลางแล้ว ล่างเดี๋ยวไป รอว้ามาส่ง ต้องไปหน่อยเดี๋ยวเขาด่า <laughs> เดี๋ยวเขาด่าผมเอา ดำไปบนวะ นี่กูแยกล่างได้ไหมเดี๋ยวกูมาล่างทีนี้บนว่ากู
อย่างรวยเหี้ย
เอาเดี๋ยวล่าง วิ่งไปทางนี้ได้ปะ
Set 'em up and knock 'em down.
Mission complete
When do the real warriors show up?
Dig two graves.
เนี่ยผมจะทำเป็นสนับสักอันก่อนนะเพื่อน เอาไว้แบบมี damage ยิงหน่อยบวกวิ่งหน่อย
The enemy is advancing.
แล้วก็เจาะเวกระทาฟ้าเลย ผม warp ได้อยู่อะ ไปให้ถึงกันก่อนอะ
วาร์ปได้ก็วาร์ป
warp กูก็ตายดิตอนเนี้ย
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
มาเด นะแม่งไปหมดแล้ว
เราขึ้นล่างกันเลย
โอเคเราได้สนับแล้ว
คุกกี้วาร์ปลงล่างให้ไวเลยเพื่อน
อะไรวะ นี่กูทำเหี้ยอะไรก็ผิดใช่ไหมเนี่ย <laughs> นี่เขาว่าอะไรผม warp ช้าไปเลยไง warp ลงก็ไม่มีใครทำอะไรได้ มันไปล่างแล้วนะ
สี่ตัวเข้าไปวะเนี่ย
เอาบนเอาบนเลย
The enemy is advancing.
มี skill สองว่ากะดิ
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
พูดเลยพูดเลย โอ้ยไม่มีใครเลยวะ
ไม่มีวะเพิ่งวะมาบน
รอที่ป้อมรอที่กูเฝ้าให้ป้อมต่อป้อมต่อฟิ
ว่าแบบ
The enemy is advancing.
เอ้ยดำมา อ่าเรียบร้อย ชิบหายแล้ว โอ้โหโดนสองด้วย โหดูมันเดินกันดิ
มามาอยู่ห้าคนก็เล่นเลย ขอแค่เป๊ปสตันได้อะ
ได้แค่นี้วะ เฮ้ยเป๊ปจะตายเอา แล้วไปทำวินวอล์ก
หลังเข้า
ผมเล่นผมขอเน้นเน้นสามก่อนเราเอาระยะยิงก่อน
ป้อมให้ได้
มีคนวาร์ป
Oh, I'm sorry. Did you want that?
เออคอมไป
Here's a crowd, dude.
Mission complete ร่างนี้นี่ ก็น่าจะรู้นะมันอืมเข่าโบ๊ะเลย
เป็นเป็นต่อได้ปะ
อยากให้ไปเอาล่างว่ะ
เดี๋ยวไม่จะแตกอ่ะ
เอาล่างดีกว่าปะ
เคลียร์บนก่อนเป็นเมนฟาร์มเยอะเมื่อกี้
เป็นเบนทำอะไรวะนะของขวานแหละ เดินไปบนหมดเลยนะ ก็คนเดียว มันก็แบบ แล้วแต่ทีมอะเพื่อนเออ ทีมดีก็ดียิ้มก็ยิ้ม
The enemy is advancing.
เอาล่างเอาล่างเอาล่างอยู่บนหมดด้านล่าง
เอาเลยเอาป้อมเลย
ถามจริง
The Legion have overrun a Hellborn F O B. The enemy is advancing.
เนี่ยได้ล่างมันต้องกลับไปกันกลางอะ
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
เฮ้ย วิ่งไปไหนวะ
กูรับแล้วแหละ
โอเคผมได้จอเวแล้วมัน เวลหนึ่ง ซูมดำเล่นๆไปสักเม็ด ต้องรอเป๊ปบิงเออได้แล้วนะ เอาเฮียรูนหาย ผมต้องสเปลด้วยนะเกมเนี้ย ไฟตรงๆน่าจะยากแพนด้าบิงด้วยแพนด้าบิงเนี่ย เมดอยู่กลาง นี่นี่เนี่ยแดมไปเห็นปะ
ซูมเลย
มันเดินทางนั้นน่ะ เอาเป็ดก็ได้
อยากที่มันสตันโดนตัวไหนก็ได้อะ
ตายตาย แพนด้าอยู่ไหนวะ คีบล่าง เดี๋ยวผมว่าเดดแดมเขาก็บิงอ่ะ เราเป็นฟินธรรมดา มีแต่คนจับจ้อง ไม่ว่าเล่นสายอะไรนะ เป็ดยังไม่วอล์ก ต้องลองว่าเป็ดอีกโดนรถชน นายต้องมาร์กยูสองให้ได้อะเออวิ่งไปมาร์กเลย ดึงมา
เอากลับมา แดม ขึ้น
Set 'em up and
แดมมาแดมมา
ขึ้นไปเยอะ
แดมขึ้นไปแล้วสอน
มาหมดเลย มันบิงว่ะ เข้าป่าก่อน น่าจะอยู่โซนนี้หรือเปล่าเนี่ย
เอาได้เอาได้เอาได้อยู่กลางสองอะ เต็มเลย
ว้าวสิบวิ
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
บนแตก นะเพื่อนโดนแล้วแป๊บ
กันกลางทีดิกูไม่มีเลือดแล้วว่ะ
นั่น
เตือนภัย
เอาให้ได้เพื่อน
แล้วเป็ดหลังใช่ปะ
บิมามีบิงแล้วปล่อยเลย
ถอยถอยถอย
เอาว่าเป็ดอ่ะผมน่าจะไม่รอดแล้ว ไอ้เฮียรอดวะ
Four wipeouts in a row.
ไอ้เฮียรอด <laughs> เฮียวาดอยู่ครบเลย ทีมแบบเกี่ยงวากันแน่เลยเนี่ย จริงวาดใครก็วาดได้นะเพื่อน ไม่จำเป็นต้องเป็นซับนะ มันเจ็บมากอะ
มันมีบิง ไม่น่าทันหรอกโอ้โหไอ้เหี้ย
เอ้ย ซูมไม่มีนะห้าวิ
มีตัวต่อต้อนรับไปดิ
นี่ดำอยู่นี่
ในป่าเป๊ป
เมฆขวางกระจายแล้ว เอ้ย นี่นี่นี่
แรมกำลังมา
เขาเป็ดอยู่กลาง มันวินวอล์กนะว่าเป็ดระวังนะแมนแมน
ระวัง
กลับไปรอดีกว่า ตรงนี้ปลอดภัย แพนด้าทำอะไรนะ บี คิว บี แน่เลยนะ เฮ้ยลืมบริเจนด้วย
ขอความมัน
โอเคครับเป็ดอยู่นู่น ตอนนี้ผมโดนแดมชุดเดียวตายไปวะ น่าจะตาย <laughs> ยังไม่มีคาถาฟ้า อย่างน้อยมีชิ้นพันสองไว้ก็เออ สบายใจนิดหน่อย ดูมันเดินแก้วหวาดวะ ซูมตอดไปสักชุด ครึ่งหลอด ไอตัวบิงมันจ้องผมแน่นอน
หายหมด
นี่ดำอยู่กลาง ซูมดำก็ได้
Regeneration.
โดนส้นตีนแน่เลย
นี่เขาเวอร์คอนอะไรวะนะ
ใครโดนวะ ตีนนะฮะอย่าบิ้งนะ
<laughs>
หนีฟาร์มโยกฟาร์มไปเลยโยกฟาร์มเลยมันจะดึงเกมอะ
เราก็ดันคีปไปเรื่อยๆ
ระวังเกิดเดินกลับนะ
ว่ากลางนี่แหละ กูจะท้อ ท้อแล้ววะ สกอร์ก็เท่ากันนะเพื่อน มาดงกูซูมรำคาญ รำคาญก็บอกรำคาญ
เจ้าไปเป็นถ้ามีกระเดเตอร์ไม่งั้นเราไม่ได้
อืมค่าเมจต้องเล่นต้องมีกาดี
ฟินขึ้นหนูก็คุ้มอยู่นะ น่าจะได้เล่นอยู่
โน
โต๊ะบดหนูมันเยอะนะเว้ย
เดี๋ยวผมเล่นผมเองแหละ
ไม่ไม่หนูก็ บี เค บี อ่ะ
บี เค บี ก็ว่ากว่า
สองอย่าง
คุ้มก็เยอะ บี เค บี อ่ะ
เราไม่สนเพื่อน
ระวังแดมนะ
ผมเล่นซูมซูมตัดตัดให้ก่อน
ดันเลยบนอ่ะ
นี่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 ดำ
โจมตี
เนี่ยซูมให้เป๊ปเข้าน่าจะตาย
ตามไม่ทันมีวอล์ก
เดมวอล์กด้วย
เราไม่ขับรถตัดได้หรอ
เฮ้ยอยู่นี่
A true Ursa warrior! Ursa has gone kinetic!
เมื่อกี้เห็ดแตกพอดี
มันอยู่กลางเหรอ
รู้สึกเหมือนเดินติดอะไร กลับบ้านดีกว่า
นะดันลึกหายไปหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวว้ามมา
ไม่
ทันช่วยอะไรกันนี่โอ้โหเยอะว่ะ
อยู่ล่างสาม
กำลังตามอยู่
เฮ้ยเพื่อนอันติไม่สวยนะ
โดนตีแล้ว
Keep it up for more coins.
หมดไหมหมดไหม
Super awesome skill.
Eight, two,
Give nothing back.
หมด สไลด์สไลด์เดี๋ยวพี่
เฮ้ยมันชุบ
It deserves its own like a boss.
ไอ้เหี้ย
The legend continues!
They're getting axed.
มีมีตัวมาแพนด้า
ซูมไปแล้วซูมไปแล้ว
You fight the bear, dig two graves! Just target practice, baby.
สวย
ฮับทูที
กี้เบดเมน หนี
ตายตายผมซูมตายผมซูมตาย
โชคดีไหม อ๋อ
มีแพนด้ารอดตัวเดียวไอ้ตัดเลือดเหลือถึงร้อยรอดไปอะ
อืมมีแพนด้าตาย
เหลือแบบนิดเดียวอะไม่ไม่ยอมตาย
เฮ้ยแพนด้ารอดตัวเดียว มีแต่ผมซูมผมซูมไป
เราหมดเลือดเร็วดิ
มันเกิดแล้วนะเพื่อน เลือดผมไม่มีด้วย
คนต้องฟาร์มหาขวานกันตอนเนี้ยจะได้ฟาร์มเร็วหน่อย
ฟาร์มป่าไปเลย
ขอสักเม็ด โอเคเราได้กระทาฟ้าแล้วเป็นกระทาฟ้ามันจะซูมออก สองเม็ดนะเออไอตัวที่โดนลูกที่สองมันจะสี่สิบมั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ
Invisibility.
แล้วพอเราฆ่าได้มันจะ reset ซูมนะเออ ไม่จำเป็นต้องซูมตายแบบใช้ skill อะไรตายยิงตายก็นั่นแหละมันก็รีให้เลย
อยู่บนสองน่าจะล่างสาม
Dude, this is getting brutal.
The Hellborn have overrun a Legion F O B. This battlefield is mine!
อืมนึกว่าได้ต่อ
The core salutes you, champion.
Who's the boss around here? Sweet cutback.
ผมเล่นซูมอ่ะมันแรงอะ เมดอยู่บน
ต่อไปทำน้ำเมจเลยนะ ต่อไปทำผ่อนอยู่ในเว็บฟินอย่าเล่นของเวทนะ เอาแค่จอก่อนเดียวพอ
ฮะ
อย่าทำของเวทนะมึงทำผ่อนยิงเลยนะเว้ย
ได้กลางอยู่นะเดินอ้อมไปก็ได้เดินอ้อม
<laughs> เพราะว่าซูมไม่ไหว เราเราดื้อเราไม่ฟังครับเราดื้อเราไม่ฟังเราไม่ฟัง เขาจะไม่เถียงไม่อะไรเขานะแต่ผมไม่ฟังผมว่าเล่นซูมแบบเต็มสูบ
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
แดม เอาข้างหลังดีกว่าปะเอาตัวที่มันบางกว่านี้
จะเอาก็เอา ไม่ตาย
ถ้าเอาเอาตัวอื่นดีกว่า
เอาก็ไม่ตายเดิน
เอาให้ดีเมื่อไหร่เราตายหมด
เราเป๊ปวิ่งผ่านทำไมอะ เบเมียนตัวจริง หลุดเหรอ
ใครโดนวะนะ
เมื่อกี้แมวเบเมียนเหรอ
มาดันคีมา
ขอได้ปะ เรียบร้อย
Illusion.
เฮ้ยมันตามมา
ไม่ได้ ถ้าแดมเอาแน่แล้วก็ดี
วิ่งดีๆ
ถ้ากูไม่เก็บแดมก็เก็บเมื่อกี้อ่ะ
ตามกันเต็มเลย เป็ดอยู่ไหนวะ อ๋อไปซ้อนบนไหม แต่จริงก็สายซูมมันก็ late game มันก็ไม่ไหวอะเพื่อน เอาจริงนะ เกมนี้มันอาจจะโดนทีมด่าก็ได้เดี๋ยวผมก็จะเล่น ให้เต็มก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน <laughs> ก็เดี๋ยว spell Grimoire แล้วก็ค่อยออก Wind Walk อะไรงี้สักอัน โอเคครับเป็ดอยู่ล่าง
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
ตรงนี้มีหวานนะ
เดี๋ยวกดซูมไม่ทัน
มีหวานด้วยมากันระวังด้วย
ซูมเมดดีกว่า เฮ้ยเยอะมากเลยนะเพื่อนเข้า
เฮ้ยกูโดนช่วยหน่อย
เอาฟินไม่ยิงว่ะ
กูทำอะไรไม่ได้
เมื่อกี้ถ้ายิงสตันก็จบแล้วหลุดจากแพนด้าอะไรก็ สูงสูงเออ
You got blood on my boots.
เออ
ถอยได้เยี่ยมชุบมาอีกนะ
Blood on my grave and stay down.
ไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบ
เอาเป็ดมาข้างหลังเห็นปะ
ตีเลยตีเลย
You got blood on my boots. Up, two, three. You got blood on my boots.
โอ้ยเย้ย
ตายหมดเลย
Four for the core! Ugh, you got blood on
ไอ้เหี้ย
หัวร้อนไอ้เหี้ย
my boots. Metal on that your trophy.
ฟินตุ่มรัวๆใช่ไหม
ตีป้อมเลย <laughs> ไม่มี damage ตีบ้านเลย
แพนด้ามาแล้ว เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำของตีให้ ตอนนี้มันแรงอยู่
ระวัง
ตรงไหนที่ว่ามีหวาดนะ
Haste.
ข้างบนมีหวายครับ มันเยอะมันเยอะไปตีไม่ได้ถอยมาถอยมาโดนนะ แล้วซูมป่วนๆไปอย่างงี้แหละ เอ้ยผมว่าผมไปตีหวาดได้แล้วเออแก้หวาดก่อน ตัดคลิปไป ขึ้นล่างไหม
มาร์คไม่ได้ก็จบ
ระวัง
Simian target eliminated.
เพื่อนได้ของด้วย
Invisibility.
ก็แรงอยู่นะ เอาไหนล่างก็จะแตกอะเพื่อน ล่างนิดเดียวเอง
แรงว่ะ
กูน่าจะโดนดูตรงแล้ว
จะไปกลัว
ใช่ว่าโดน
มันจะเข้าผม
บวกต่อ
Medal of Honor! And stay down! Medal of Honor!
ตามตาม
ผมเห็น damage ที่เว็บโดนไอ้ สัตว์แล้วเว็บโดนไม่งั้นเลย
Dig two graves!
damage อะ
Two, three, stay down! And stay down! Ursa has gone kinetic. The Hellborn have overrun a Legion F O B.
Brings a crowd, dude. Walking the nose.
Collect your trophies. The Legion barracks are liquidated.
เป็นไงเป๊ปเจอกูเกาเจ็บไหมเพื่อน
กลาง ต่อได้ปะ
The Legion barracks are liquidated.
ไหนมากลาง
มีคนแทงไหมล่ะ
นี่อ่ะกูเนี่ยยืน
ผมยิงได้ เกือบตายอ่ะ
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
โอ้แม่เจ้า
เดี๋ยววินวอล์กสักอันดีกว่าเพื่อนเนี่ยพอแล้ว ผมถอยไปนึงมันเกิดแล้ว
The Legion barracks are liquidated.
ซูมให้ตาย
Medal of Honor!
ซูมต่อตาย ไอ้เหี้ยมันแยก
And
ไม่ตาย
ล่าง
ไอ้สัตว์มานากูหมดหลอดเลย
กดแยกล่างก่อน
ไอสัตว์ พวกกี้กูเกาเพื่อนอย่างแรงไอ้ชาย
The Legion barracks are liquidated.
โดนแล้ว
เอาบนต่อ เติมยาแป๊บนึง ขายซื้อวอล์กได้ยังวะ โอเควินวอล์ก แต่มันนี่ก็ถือว่าได้ซูมเล่นซูมเต็มระบบอะ ซูมแพนด้าไป
ครึ่งหลอด
เห็นปะเห็นปะเห็นปะเป็ดปะ
ไอ้พวกพวกจะเล่นมึงละ
ไหนขอสัมผัสหลังหน่อย
Take two, give nothing back.
ตาย
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
กูว่าแต่พวกคอนในสับเล่นกดอย่างเงี้ย
Medal of Honor! And stay down!
ทันนางพวกคอนจริงอะ
The Legion barracks are liquidated.
โอเคเพื่อนนะเกมนี้ฟินสายซูม อืม ก็ได้ซูมแบบเต็มที่นะที่แรกคิดว่าจะต้องเปลี่ยนละ
The Legion barracks are liquidated.
<laughs> แต่ก็ได้ฟรีอยู่เกมนี้ได้ฟรีอยู่อ่ะไปแล้วผมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นใจผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมผมแนะนำว่า ถ้าจะเล่นซูมอ่ะก็ต้องดูลูกเกมก่อนนะ อ่ะไปแล้วผมบายครับ
Stay down!